พามาดู เวฟ100ปี 2003 ครับตัวนี้ ปิดไฟหน้าไม่ได้ ปิดไฟท้ายไม่ได้นะครับ แต่ว่าเพิ่มสวิตช์ สมัยก่อน ใช้สวิตช์ตัวเล็กนี่นะครับอันนี้ใส่ปิดรูไว้เฉยนี่นะครับ นี่นะครับเพราะว่ามันใช้ไปแล้วมันละลายสวิตช์อิเล็กทรอนิกส์ ใช้ไปแล้วละลายแล้วก็พอดี แปลง มีท่านผู้ชมสอบถามมาสักครู่นะครับก็ ลอง อยากปิดไฟหน้าไฟท้าย ครับอันนี้แปลงเป็น หลอด LED ไปแล้วนะครับ ลองเปิด ไฟหน้า ครับตอนนี้ยังปิดอยู่นะครับ ก็ ตัวนี้ไม่ได้ใช้แล้วใส่ปิดรูไว้เฉยๆเพราะเจาะไปแล้วเอาสวิตช์ตัวใหญ่มาใส่เพราะว่าแปลง หลอดไฟหน้า LED อันนี้มันมี2หลอดเลยนะครับแล้วค่อนข้างกินกระแส แต่ว่า รถแม่บ้าน ก็จะ ใส่เป็นหลอด เป็น LED ธรรมดาให้นะครับเป็นหลอดที่ ถูกแต่ก็สว่างนะครับ เปิดสวิตช์กุญแจเป็นไฟกระแสตรงแล้วนะครับเป็น DC 12 โวลต์นี่ครับ ก็สูงต่ำเป็นสวิตช์แบบนี้นะเราก็ต้องแยกสวิตช์ตัวนี้มาใส่ สูงต่ำครับ ไฟสูงไฟต่ำก็แจ่มอยู่นะครับ2หลอดเลยนี่ครับ ปิด ครับตัวนี้ปิดไฟท้ายได้ด้วยนะปิดไฟท้ายได้ครับ ลองเปิดไฟหน้านะ เปิดไฟหน้า ไฟท้ายติดนะครับไฟหรี่ท้ายติดนะครับ จะลองปิดไฟหน้านะครับ ปิดไฟหน้านะครับปิดไฟหน้าไฟท้ายก็ปิดนะครับเพราะว่า อยู่ตรงนี้นะครับ ครับนี่ครับ นี่เลย เขาจะต่อตรงไว้ ผมทำมาหลายปีแล้วนะตั้งแต่ สายไฟก็ไม่มี เอาสายไฟบ้าน ที่เป็น2เส้นเนี่ย เอาออกมา1เส้นอะไรมาต่อไว้ อันนี้แกะพระเทปออกสักครู่นะครับนี่นะครับรอยตัด อันนี้ไฟจะออกมาจากแผ่นชาร์จตัวโหลดแล้วนะเขาจะต่อตรงไว้เลย ต่อตรง ใต้ถังครับผมรื้อไปดูก็ต่อแล้วเลยก็เลือกมา ปอกพระเทปตรงนี้แล้วก็ตัดนี่เลยครับสายสีเหลือง ครับสายสีเหลืองนี่ตัดออกตรงนี้ เป็นตรงนี้ก็เป็นไฟมาจาก คอยแสงก็ยังมีไฟอยู่นะเนี่ยเส้นนี้ เป็นไฟจากเครื่องนะครับ อันนี้เราก็ตัดนี่เลยครับ ตัดให้มันขาดออกจากกัน อันนี้ก็หาเดี๋ยวหาอะไรพันไว้นี่ไฟจากเครื่อง ตัดนี้แล้วก็โยงสายมาเส้นนี้นะครับ เดินสายใหม่ อันนี้เป็น ไฟหรี่ท้าย เส้นนี้ เป็นไฟเลี้ยว เส้นนี้ไฟเลี้ยวนะครับ เส้นนี้กาว ฮอนด้าจะเป็น สีเขียว ไฟเลี้ยวสองเส้นนี้ส้ม เส้นนี้นะครับคู่นี้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา อันนี้เป็นไฟเบรก เขียวเหลือง อันนี้ สีเขียวนี้สายกาวตัดเส้นสีเหลืองนี้นะครับแล้วก็ หาสายมาหาสาย เนี่ยผมโยงเข้ามาในนี้นะครับโยงผ่านมานี่ โยงเข้ามานี่ นี่นะครับแล้วก็ เอามา จ้ำ กับสวิตช์ ที่จะส่งไป ที่จะไปนี่นะครับ เอามาต่อ อันนี้เป็นไฟ ที่ใช้เข้าสวิตช์เนี้ยเป็นไฟบริการแล้วนะครับเป็นไฟจาก แบตเตอรี่แล้วเข้าสวิตช์กุญแจนะครับเข้าสวิตช์กุญแจก็จ่ายเข้ามาที่นี่หนึ่ง เข้ามาที่สวิตช์ปิดเปิดไฟหน้า เราจะต่อไฟท้ายก็ เอาสายไฟท้ายไปพ่วงกับเส้นที่จะออกไปไฟสูงต่ำนี้นะครับ เราจะเป็นเวฟ 110i แต่ สวิตช์ที่เป็น3 step เลยมันทำไม่ได้นะครับก็ต้องมีสวิตช์แบบนี้ มาติดตั้งก่อน เอาไฟ บริการจากเบรกก็ได้เอามาเข้าสวิตช์นี้นะครับผมจะไม่ได้รื้อให้ดูนะครับ เอาไฟบริการที่ออกจากสวิตช์กุญแจ ออกจากสวิตช์กุญแจแล้วก็เอามาเข้าสวิตช์ปิดเปิดไฟหน้าหาสวิตช์อิเล็กทรอนิกส์อะไรก็ได้ หรือว่าถ้าเป็นพวกเวฟ110มันจะมีช่องหรือพวก100S อะนะ แล้วแต่เลือกทำเอามันจะมีช่องตรงเนี้ยเราไปหาถ้าเป็น125มันจะทำง่ายเพราะว่าบางรุ่นมันมีสวิตช์ไฟหน้า ปิดได้นะครับรุ่นที่ปิดไฟหน้าได้มันก็ไม่ต้องแปลงอะไรไง ถ้าจะแปลงเป็นไฟหน้าเราก็ไม่ต้องใส่สวิตช์3 step ก็ได้นะ จะเป็นพวก 110i ก็ หาสวิตช์มาใส่ สวิตช์ที่ปิดไฟหน้าเอาไฟ DC 12 โวลต์เข้ามาแล้วก็เอาสายที่เราเดินสายจากไฟท้ายที่เราตัดเอามาเข้านี่รวมกับที่จะมาเข้าสูงต่ำ ทีนี้เราปิด อันนี้เปิด พอปิดปุ๊บ ไฟท้ายก็จะดับนะครับ เพราะว่ามันก็จะไม่ส่งไปเข้าที่สูงต่ำนี้ด้วย เพราะนี่มันบังคับแค่สูงต่ำปิดไม่ได้ เราต้องมา เพิ่มตัวนี้เอานะครับ ก็จะ เนี่ยเปิด ปุ๊บ ไฟท้ายก็จะติด เดี๋ยวผมลองปิดไฟหน้านะครับ ปิด เปิดครับ ปิดเปิด ก็ นี่นะครับ ตัดนี่แล้วก็หาสายมา สายเดินมานี่ แล้วก็เอามาเข้า รวมกับสายที่จะไปไฟสูงต่ำนี่ก็ เรือนไมล์ก็ปิดได้นะครับ เนี่ย เห็นไหม ไฟเรือนไมล์ก็ปิดครับ พอปิดสวิตช์กุญแจก็ปิดหมดเลย แต่มันก็จะ กินกระแสหน่อยนะครับ เพราะว่าที่ไม่ได้ตัดให้ลูกค้า ไฟท้ายที่ให้ติดตลอดเนี่ย เพราะว่า บางครั้งแบตก็จะรับภาระ ไปโหลดไฟหน้า มากเกินไปครับ แต่อันนี้ ลองดูแล้วแบต 5 แอมป์นี่ก็โหลด 2 หลอด แล้วก็ ไปหรี่ท้ายด้วยนะ หรี่ท้ายหลอด ฮาโลเจนเนี่ย ก็พอนะครับ ใช้ได้นะครับ ตัดก็ได้ครับ ถ้าทำได้ก็ได้ ก็ถือว่าประหยัด ลดเชื้อเพลิงได้นะครับ เพราะว่าปั่นไปตลอดเวลานี่ก็ เครื่องก็หนัก กินน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ครับลองไปทำดูนะครับ